สวัสดีครับนี่ ดีได้ของมารีวิวอ่ะบอกตรงได้ของอันนี้เป็น คือเขาบอกว่ามันเป็นไอ้นี่ เวลาเราจะหาพวกแบบสแลนนะเนาะในการที่แบบ กันแดดเนี้ยให้กับพวก รถเราหรือ บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมี เราก็ต้องไปหาใช่ปะเดี๋ยวมาดูกันว่าสแลนตัวนี้เป็นยังไงนะครับ แกะ จากร้านอะไรเนี่ย ชื่อร้าน LG นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โห อ่ะ เขาส่งมาแล้วนะครับอันนี้เป็นเหมือนเป็น ผ้าใบเอาไว้คลุมนะครับขนาด1มันบอกว่า1x5โอ้โหมันมาจาก นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะ ใหญ่แค่ไหน1x5คือยังไงไม่รู้ นะครับ น่าจะกว้าง ความกว้างอยู่ที่ เมตรหนึ่งป่ะ เนี่ยครับประมาณนี้ เมตรกว่า เมตรกว่านะครับแล้วก็ ความยาวของมัน <coughs> มุมก็ ตัดด้วย น่าจะมีการ เนี่ยครับ ตัดด้วยความร้อนเนาะเพราะว่าอันนี้มันดูเหมือนการตัดด้วยความร้อน พอมันตัดด้วยความร้อนปุ๊บมันก็จะไม่ลุย นะครับตัวนี้มันจะไม่ลุยออกมานะครับใครที่หาบางทีเราอาจจะหาซื้อได้ อันนี้ถามว่าเป็นสแลนกันแดดได้ไหมก็ได้นะ ดูว่ามันเห็นไหมว่าเห็นไฟข้างหลังปะ นะครับนี่ตรงเนี้ยเห็นปะ ก็ยังเราก็ยังเห็นไฟข้างหลังอยู่ นะครับตัวนี้นะครับเราก็ยังเห็นไฟข้างหลังแสดงว่าก็ถือว่า ถ้ากันแดดก็น่าจะ 80% เลย นะครับ 80% เลยนะครับที่จะไอ้นี่ นะครับเนื้อ ไม่บาดนะครับไม่บาดผิวหนัง นะครับก็ถือว่าดีแล้วก็ยาวมาก นะครับ อันนี้มันแนวกว้างประมาณนี้นะก็แนวยาวประมาณ5 เมตรนะครับตัวนี้ ก็ถือว่า ใครมีความต้องการตัวนี้อยู่ก็ซื้อไป นะครับกันแดดกัน ลมได้ให้กันฝนได้นะครับกดสั่งซื้อได้ นะครับมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ